หัวหน้าบอกทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ นั่งลง อ่านักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่สองร้อยห้าสิบเก้า หน้าสองห้าเก้า อ่ะหัวข้อที่สามเราจะทบทวนนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน หัวข้อที่สามเรื่องของ พื้นที่ภูมิสัมพันธ์สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและการดำเนินชีวิต จะเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศอีกแล้ว เรียนไปยังลักษณะภูมิประเทศ เรียนไปแล้วนะคะ ลักษณะภูมิประเทศมีทั้งหมดกี่ลักษณะ ห้าลักษณะ มีทั้งหมดห้าลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือภูเขาและที่สูง เราทำแผนผังความคิดกันไปแล้ว ภูเขาและที่สูงก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า จังหวัดที่มีภูเขาจึงมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ เช่นมีน้ำตก มีถ้ำ มีจุดชมวิว มีหน้าผา พื้นที่บริเวณภูเขาและที่สูงเนี่ยทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยว เช่นในช่วงนี้ ฤดูหนาว เขาก็นิยมไปเที่ยวบริเวณภูเขาไปเที่ยวยอดดอยใช่ไหม เพื่อไปชมบรรยากาศ ไปรับบรรยากาศที่มัน อ่า บรรยากาศที่มันบริสุทธิ์ บรรยากาศดี แล้วมันก็หนาวมาก ตอนนี้บนยอดดอยอุณหภูมิอยู่ที่ หกถึงเจ็ด องศาบางที่นะ แต่ พื้นที่บ้านเราปกติวันนี้มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา หนาวไหม ตื่นเช้ามาหนาวไหมวันนี้ หนาวมากเลย แล้วก็ต้องมีคนทำไม ไม่ได้อาบน้ำมาโรงเรียน เออ บางคนก็อาบน้ำอุ่นมา ต้มน้ำอาบ บ้านไหนที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็โชคดีไปนะคะ อ่ะ ลักษณะภูมิประเทศภูเขาและที่สูง เขาบอกว่า ผู้คนเนี่ยจะมีความผูกพันใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีการประกอบอาชีพหาของป่า มีการปลูกเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได อ่ะต่อไปดูอันที่สอง ที่ลาดเชิงเขาและที่ดอน ที่ลาดเชิงเขาและที่ดอนนี้จะเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญต่อการประกอบอาชีพ เช่น มีแร่ที่สำคัญ ขุดพบแร่ ที่บริเวณที่ลาดเชิงเขาและที่ดอน การดำเนินชีวิตผู้คนก็จะประกอบอาชีพทำไร่ ถ้าอยู่บริเวณริมแม่น้ำก็จะทำสวน เช่น ไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวฟ่าง ไร่ทานตะวันสวนยางพารา แต่ถ้าเป็นบริเวณทุ่งหญ้าก็จะใช้ทำเป็นฟาร์มสัตว์ ใช้เลี้ยงสัตว์ สัตว์อันนั้นเช่นอะไรบ้าง วัว กระบือ ม้า แพะ แกะ อะไรพวกนี้ สัตว์ที่รับประทานหญ้าเป็นอาหาร อ่ะ ต่อไปลักษณะภูมิประเทศอันที่สามคือที่ราบ ที่ราบจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูก ปลูกอะไรบ้าง ปลูกข้าว บริเวณริมน้ำจะใช้ทำสวน อ่ะ ถ้าเกิดอยู่ในที่ลุ่ม อันที่สี่จะเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ลุ่ม ที่ลุ่มเนี่ยจะเป็นพื้นที่ต่ำมีน้ำขัง จึงนิยมใช้พื้นที่เป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง แล้วก็พัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ส่วนอันสุดท้าย ลักษณะภูมิประเทศชายฝั่งทะเล ชายฝั่งทะเลจะมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่มาก ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเป็นชาวประมง แล้วก็ให้บริการในเรื่องของการท่องเที่ยว อ่ะ อันนี้จะเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศ ต่อไปเปิดหน้า สองร้อยหกสิบ แหล่งน้ำกับป่าไม้ อธิบายไปแล้ว แหล่งน้ำ แหล่งน้ำก็จะเป็นอ่าทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกชีวิต ถ้าเราขาดน้ำเราอยู่ได้ไหม เออ วันหนึ่งเราไม่กินน้ำเลยเราอยู่ได้ไหม ไม่ได้ เขาบอกว่าวันหนึ่งต้องกินน้ำอย่างน้อยเท่าไหร่ สองลิตรใช่ไหม อ่ะ น้ำแหล่งน้ำหรือว่าน้ำเนี่ย หล่อเลี้ยงชีวิตทุกชีวิต ในสมัยก่อนเขาจะไม่มีน้ำประปาใช้ เขาก็เอาน้ำในสระที่เขาขุดไว้บ้างเอามาใช้หรือน้ำในคลองบ้าง ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำเราก็อ่าจะไม่สามารถรอดชีวิตได้ ไม่อาบน้ำหนึ่งวันอยู่ได้ไหม อยู่ได้แต่อาจจะอ่ะส่งกลิ่นรบกวนคนอื่น หรืออาจจะมีการเหนียวตัวบ้าง ไม่สบายเนื้อสบายตัว ถ้าไม่อาบน้ำเจ็ดวันอยู่ได้ไหม เออ
เออ
เราไม่กินข้าวสามวันอยู่ได้ไหม ไม่ได้ เราหุงข้าวก็ต้องใช้น้ำแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำจึงหล่อเลี้ยงชีวิตทุกชีวิตนะคะ ต่อไปป่าไม้ ป่าไม้ก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ช่วยให้ทรัพยากรอื่นๆ เช่นช่วยสร้างให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ หรือป่าไม้เนี่ยยังช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินอีกด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นแหล่งน้ำกับป่าไม้มีความสำคัญอ่ะต่อไปเปิดไป กิจกรรมหน้าที่สองร้อยหกสิบเอ็ดเราทำไปยัง
ทำแล้วค่ะ
ทำไปแล้ว เปิดไปหน้าสองร้อยหกสิบสองทำยัง
ทำแล้ว
ทำแล้ว หน้าสองหกสามข้ามไปก่อน เปิดไปหน้าสองร้อยหกสิบสี่ หน้าสองหกสี่
เปิดแล้วค่ะ
อ่ะข้อที่สี่ใหญ่ เขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพ ของจังหวัดที่ส่งผลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของคนในจังหวัดลงในแผนภาพความคิด อ่ะเราจะวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของจังหวัดเรา หรือจะวิเคราะห์จังหวัดอื่น หรือจะยกตัวอย่างลักษณะทางกายภาพมาหนึ่งลักษณะแล้ววิเคราะห์ อ่ะยกตัวอย่างลักษณะทางกายภาพแบบไหนดี อ่ะเอาง่ายๆภูเขาที่และที่สูงดีกว่า ง่ายมาก อ่ะนักเรียนเขียนตามเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมีเวลาให้ทำการ์ดดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะจบหน้านี้แบบฝึกหัดหน้านี้เดี๋ยวจะให้ทำการ์ดโอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นตั้งใจแป๊บเดียวอ่ะข้อที่สี่ตรงช่องลักษณะทางกายภาพนะคะเขียนตามลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา นักเรียนตั้งใจฟังนิดนึงนะเพราะว่าเสียงข้างนอกรบกวนเรา มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา มีทรัพยากรป่าไม้มาก มีทรัพยากรป่าไม้มาก
เขียนตรงไหนอะมีทรัพยากร
ต่อกันเลย เขียนต่อกันเลย มีทรัพยากรป่าไม้มาก ในฤดูหนาว ใครไม่ทันบอกนะ ในฤดูหนาว ในฤดูหนาว อากาศหนาวเย็น อ่ะ ต่อไปอีกช่องหนึ่ง ช่องวิถีการดำเนินชีวิต เรายกตัวอย่างลักษณะภูมิประเทศ เป็นภูเขา แล้วก็ต้องเขียนวิธีการดำเนินชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในลักษณะภูมิประเทศแบบภูเขา อ่ะ เขียนตาม มีการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได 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 และมีวิถีชีวิต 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 ผูกพันกับธรรมชาติ ผูกพันกับธรรมชาติ อ่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบ มีการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได และมีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ ใครไม่ทันบอกได้นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้า ให้นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่อง พื้นที่ภูมิสัมพันธ์สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ และการดำเนินชีวิต สรุปได้อย่างไรโดยการเลือกคำตอบที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะ ช่วยกันตอบนะคะ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมและจุดๆๆเราจะเอาคำอะไรมาเติม สิ่งแวดล้อมและ
ทรัพยากร
ทรัพยากรธรรมชาติ ช่วยกันตอบนะ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จุดๆๆ การดำเนินชีวิต ที่ทำให้การดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่นหรือชุมชนในจังหวัดต่างๆมีความเหมือนและความแตกต่างกันโดยจุดๆโดยอะไร โดยภูมิประเทศถูกต้อง อ่ะโดยภูมิประเทศเป็นคำสุดท้ายอะไรมาเติม สิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อวิธีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นการเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของชุมชนในจังหวัดต่างๆจะทำให้ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมและดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขอันนี้คือข้อสรุปของเรื่อง พื้นที่ภูมิสัมพันธ์สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและการดำเนินชีวิต อ่ะวันนี้เราจะทำแค่สองข้อนี้ ดีไหมหรือใครอยากได้เพิ่มอีก ไม่
สวัสดีค่ะ